สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับงวดประจำวันที่ 21 พฤศจิกายนวันจันทร์นะครับรอบแรกของสัปดาห์นะสู้กันไปสำหรับลาวพัฒนานะครับ เด่นนะครับดาวเด่น 03 นะครับ ใส่ 678 นะครับ 0 มา 03 06 07 08 นะครับ 3 มา 36 37 38 หลักร้อยวันนี้ได้ 9 นะครับ ถ้า 937 นี่จะเป็นตัวเดิมเลยเนาะงวดที่แล้วออก 3 9 3 7 ผลงวดที่แล้วนะครับ 3937 สามตัวบนออก3 937 ใช่ไหมครับ 39 หลักร้อย 9 นะครับ ใส่903 นะครับ 906 907 908 ว่า 936 937 938 วันนี้ขอเน้นติด 3 นะ เน้นชุดติด 3 นะจะเป็น 903 นะครับ เน้น 903 936 937 นี่มันตัวเดิมมันก็ออกแล้วออกอีกได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ 938 ก็ 4 ชุดนี้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ คงที่ช่วงนี้นะครับเดินกำลังสวยนะครับ 4 ตัว 3678 นะครับ มาที่หลัก 10 หลักหน่วยโดยเฉพาะนะครับส่วนมากอันนี้ก็ลองไปจับกันดูนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนางวดวันจันทร์นี้ก็มาลุ้นกันนะมาสู้กันสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาโชคดีครับขอให้3ตัวแตกนะครับผม